ก็จะดูรกๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวลุงสันจะมาทำการชาร์จโดยการที่ลุงสันจะนำเอาไอ้เจ้า power supply นะครับที่ลุงสัน DIY เนี่ยมาชาร์จเข้ากับ ไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าแบตเตอรี่ก้อนเนี้ยเดี๋ยวก็ มาทำการชาร์จกันดูนะครับชาร์จกันดูจะเอาไอ้เจ้า power supply ตรงเนี้ยที่ลุงสัน DIY ขึ้นมาเนี่ย ชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับแต่จะเพิ่มกระแสนะครับจะนำเอา power supply ตรงนี้เร่งกระแสการชาร์จเหมือนกับการกระตุ้นนะครับลองมากระตุ้นกันดูว่าไอ้เจ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้ที่ว่าไม่มีแบตเลยอ่ะ จะสามารถนะครับจะสามารถนำมาชาร์จแล้วให้มีกระแสไฟเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่านะครับมาลองดูกัน มาลองดูกัน อันนี้นี่เป็นขั้วลบนะครับลุงสันก็ใช้ เนี่ยต่อมาเนี่ยนะครับ นี่คือลบ ลบก็ต่อเข้าไปกับลบคือมาทำการกระตุ้นนะครับมาทำการกระตุ้นแบต นี่ก็เป็นขั้วบวกนะครับ เห็นป่ะตอนนี้ที่หน้า power supply ของสันนะครับ จ่ายไฟจากตรงนี้นะจ่ายไฟจากไอ้เจ้า แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมีกระแสอยู่ที่10นะครับ 10.3 โวลต์ 10.5 ประมาณนี้ 10.5 10.4 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ลุงสันจะทำการชาร์จจะเอาไว้เจ้าตัวนี้กระตุ้นนะครับมากระตุ้น ดูนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดนะยังไม่ได้เปิด power supply จะกระตุ้นดูว่าไอ้เจ้า power supply ที่ลุงสัน DIY มาเนี่ยมันจะกระตุ้นไอ้เจ้าแบตตัวนี้ได้ไหม นี่ 12.4 พี่เพื่อนๆดูนะครับสังเกตดูที่เข็มมิเตอร์ นะครับเข็มมิเตอร์ของหน้าจอ เป็นมิเตอร์อนาล็อก ที่ลุงสันได้ทำไปในคลิปที่ผ่านมา นี่คือการนะครับคือการที่ลุงสันนำเอาเจ้า power supply มากระตุ้นแบต เดี๋ยวดูกระแส ดูกระแสที่ลุงสันจ่ายไปเนี่ยเจ้าแอมไอมิเตอร์แอมตัวนี้จะค่อยๆลดลง คือพอถ้าลดลงแล้วอ่ะลดลงแล้วพอได้เข้าเท่ากับที่เราต้องการนะครับเราต้องการปุ๊บเนี่ยลุงสันก็จะหยุดแล้วก็จะนำเอาไว้เจ้า เครื่องชาร์จตัวนี้เอามาชาร์จแทน ตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จที่สามารถชาร์จได้ทั้งแบตเตอรี่แห้งและแบตเตอรี่น้ำนะครับเป็นแบต12 โวลต์เห็นไหมครับกระแสเริ่มตกแล้วเห็นปะนี่คือกระแสจ่ายที่จ่ายมาจาก power supply นะครับจ่ายมาจาก power supply เข้ากับไอ้เจ้า เนี่ยแบตลิเธียมตัวเนี้ยแบตลิเธียมไอออน นะฮะ เขาจะมีการขึ้นลงขึ้นลง กระแสโวลต์ที่บอกอยู่ก็คือ อยู่ประมาณ 12.4 แล้วกระแสแอมป์ก็จะลดลงเห็นไหมฮะขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ก็คือเป็นการกระตุ้น ถ้าหากลุงสันจะทำการกระตุ้นก็อยู่ประมาณสัก15นาที พอกระตุ้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยนำเอาไว้เจ้า เครื่องชาร์จตัวนี้มาทำการชาร์จ ให้ได้12โวลต์โดยที่ว่าไม่ต้องทำการกระตุ้น ถ้าพี่ๆเพื่อนๆ เห็นนะครับเดี๋ยวดูนะครับดูที่เข็มจะขึ้นขึ้นลงลงก็คือกระแสการจ่ายไฟจาก power supply ที่จ่ายให้กับไอ้เจ้าแบตลิเธียมไอออนตัวนี้นะครับ เป็นการกระตุ้นก่อนที่ลุงสันจะนำเอาเจ้าแบตลิเธียมไอออนตัวนี้ไปทำการชาร์จกับเจ้า เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ เห็นไหมครับกระแสจะขึ้นขึ้นลงลง พอได้ระดับปุ๊บคือการชาร์จกระตุ้นชาร์จไปชาร์จมาชาร์จไปชาร์จมาอย่างเงี้ยคือการเป็นการกระตุ้นเพื่อให้อยู่ในสถานะที่ว่าคงที่ นะครับ ตอนนี้ยังไม่คงที่ถ้าคงที่เข็มจะไม่กระดิก ส่วนในคลิปวิดีโอนี้ที่ลุงสันจะ มาพูดก็คือหมายถึงว่า บอกกับพี่ๆเพื่อนๆว่าไอ้เจ้า power supply เราที่เรา <coughs> ถอดมาจากคอมเนี่ยก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ พวกนี้ได้แต่ถ้าจะไปชาร์จกับแบตเตอรี่รถยนต์ หรือเป็นแบตเตอรี่ ตะกั่วกรดที่มีกระแสแอมป์สูงเนี่ยลุงสันคิดว่ามันไม่พอ นะครับไม่พอ ตอนนี้นะครับกระแสอยู่ที่ 12.3 12.3 โวลต์ก็คือเขาทำการชาร์จจริงๆแล้วถ้าหากว่าลุงสันถอดนะครับขั้วใดขั้วหนึ่งของการชาร์จเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาอยู่ที่ 12.6 โวลต์นะครับแต่ตอนนี้เป็นกระแสการชาร์จกระตุ้นก็เลย อยู่ที่ 12.3 ตุ้นขึ้นกระตุ้นลง นะครับก็พี่ๆเพื่อนก็ลองดูที่เข็มกันดูนะครับ เห็นไหมครับ ที่หน้าจอก็จะแสดงแล้วว่า 12.4 แล้วถ้าลุงสันจะลอง เร่งความแรงของการกระตุ้นล่ะ ลองดูกัน นะครับว่าเจ้า power supply ตัวนี้จะสามารถกระตุ้นแบตตัวนี้ ได้เร็วกว่าหรือเปล่า 13 โวลต์เลยนะ 13 โวลต์คือการจ่ายกระแส นะครับการจ่ายกระแสที่สูงเข้าไปที่แบตเตอรี่ และเดี๋ยวดูกระแสนะครับกระแสที่เข็มมิเตอร์ ถ้าแบตเข้า นะครับถ้าการจ่ายกระแสเข้า มิเตอร์จะต้องลดลง เห็นไหมครับ มิเตอร์จะกระดิกคือการจ่ายกระแส ในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนว่าเรานำเอา power supply มากระตุ้นแบตได้ไม่ว่าจะเป็นแบตลิเธียม แบต ลิเธียมไอออนลิเธียมโพลิเมอร์แบตเตอรี่ตะกั่วกรดสามารถนำเอา power supply <coughs> มาทำการกระตุ้นแบตได้นะครับกระตุ้นแบตด้วยกระแสสูงๆถ้าหากว่าเราทำการ DIY หรือว่า modify ไอ้เจ้า power supply ของเราเนี่ย นะครับให้สามารถปรับแรงดันได้เนี่ยก็สามารถนำเอามาชาร์จได้นะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับกระแสตกมาแล้ว เพราะว่าลุงสันปรับแอมป์ปรับกระแสอยู่ที่ 13.3 โวลต์ นะครับ13 โวลต์ง่ายๆดีกว่าเอาเป็นว่า13 โวลต์ ไหมครับพอแบตเข้ามาถึงตัวนี้ปุ๊บ เราต้องปรับลงนะเห็นไหมครับ เข็มจะขึ้นเข็มจะลง ก็โดยการที่ว่า เขาpower supply นะครับ power supply เขาทำการ เขาเรียกว่าถ้าเป็นหมอก็วินิจฉัยโรคนะครับถ้าเป็นการกระตุ้นแบตก็จะเป็นการที่ว่า นำเอา power supply มากระตุ้นให้แบตตัวนี้ จ่ายกระแสได้มากขึ้นแต่เราต้องไม่หนีไปไหนนะ ต้องรอจนกว่า กระแส มันจะคงที่นะครับกระแสคงที่นี่คือการกระตุ้น เมื่อกระแสคงที่เสร็จนะครับ เราก็ทำการปรับโวลต์ให้เหมือนเดิมแล้วถอดแล้วก็นำเอาไอ้เจ้าแบตเตอรี่พวกนี้นะครับนำไปชาร์จกับเครื่องชาร์จที่เหมาะสม นะกระแสนี่จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตาม การวินิจฉัยของ power supply ที่เขาจะวินิจฉัยว่าจะจ่ายกระแสให้คงที่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราจึงหยุดการกระตุ้นแบตแล้วนำเอาแบตชุดนี้นะครับไปทำการชาร์จนะครับ ตอนนี้นิ่งแล้ว ตอนนี้เข็มนิ่งแล้วนะครับ เมื่อเข็มนิ่งแล้วเดี๋ยวลุงสันจะทำการถอด แล้วไปชาร์จกับเครื่องชาร์จของ เจ้าแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ นี่ลุงสันก็มาทำการชาร์จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าหากว่ากระแสไฟของเราชาร์จได้เนี่ย นะฮะดูนะครับ เราเขี่ย นะครับใช้สายไฟขั้วบวกขั้วลบมาเขี่ยแตะกันดู ถ้าชาร์จได้เนี่ย เห็นไหมฮะ จะต้องมี แบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้นะครับลุงสันก็จะทำการชาร์จทิ้งไว้เงี้ยยันสว่างเลยแล้วเดี๋ยวลุงสันจะนำเอาไว้เจ้า แบตลิเธียมไอออนตัวเนี้ย นะครับมาใส่กับไอ้เจ้าหลอดไฟโคมนี้นะครับใส่กับไอ้เจ้าหลอดไฟโคมนี้ นะครับโดยการที่ลุงสันจะนำ เจ้าแบตลิเธียม ตัวนี้นะครับมาจ่ายผ่าน ตัวชาร์จ นะครับ เขาเรียกว่า charger นะครับ charger ของโซลาร์เซลล์นะครับลุงสันก็จะนำเอาไอ้เจ้า power charger ตัวนี้นะครับมา ทำการจ่ายกระแสไฟที่เรียกว่าเก็บประจุจาก การชาร์จของแผงโซลาร์ก็ลองชาร์จทิ้งเอาไว้กันสักคืนนะครับ ชาร์จทิ้งไว้สักคืนหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นแบต ไปในตัวด้วยทำการชาร์จด้วย นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงสันก็จะนำเอาไอ้เจ้าหลอด LED ตัวเนี้ยนะครับไปทำการติดตั้ง นะครับตอนนี้ลุงสันได้ทำการชาร์จแบบ เหมือนกับว่าเราชาร์จจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับแต่มาผ่านไอ้เจ้า power charger ตัวเนี้ยนะครับตอนนี้มีกระแสไฟอยู่ที่ 11.4 โวลต์นะครับ 11.4 โวลต์คือแบตเตอรี่ชุดนี้นะชุดนี้ที่ลุงสันทำ นะครับแล้วต่อไปนะครับลุงสันจะทำการจ่ายกระแส จากไอ้เจ้า เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับจ่ายมาเพื่อทำการชาร์จตัวนี้จนถึงสว่างเลยนะครับ หลังจากที่ชาร์จทิ้งกันเอาไว้ทั้งคืนก็ลองมาดูนะครับกระแสที่เราชาร์จตั้งแต่เมื่อคืนเนี้ยนะครับจนถึง เช้าเนี้ยจะได้กระแสกี่โวลต์นะครับลุงสันยังชาร์จอยู่นะครับยังชาร์จอยู่ กระแสที่ได้นะครับ ตอนนี้ได้อยู่ที่ 13.9 นะครับ คิดซะว่านี่คือแผงโซลาร์เซลล์ตัวเครื่องชาร์จเนี่ยเป็นแผงโซลาร์เซลล์ลุงสันก็ชาร์จเข้าไปตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์กำลังทำงานนะครับก็จ่ายกระแสไฟให้กับเจ้าแบตเตอรี่ดูที่หน้าจอนะครับเห็นไหมฮะกระแสไฟก็เต็มนี่คือคิดว่าลุงสันคิดว่าแบตน่าจะเต็มแล้วละครับเดี๋ยวลุงสันจะลองปิดนะครับปิด เครื่องชาร์จดูนะครับปิดเครื่องชาร์จดูแล้วมาดูกระแสนะครับที่เจ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับว่ามีกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กระแสที่ได้นะครับที่เจ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ ระบุมานะครับเป็น 11.6 โวลต์นะครับแต่เราชาร์จนะครับใช้วิธีการชาร์จเข้าไปจนแบตเตอรี่เต็มก็อยู่ที่ 13.7 โวลต์นะครับ 13.7 โวลต์นี่ก็ถือว่านะครับแบตเตอรี่นี้ เก็บประจุไฟไม่ร้อนนะครับชาร์จมาทั้งคืนเลยนะครับแบตเตอรี่ไม่ร้อน นะครับเดี๋ยวลุงสันจะลองนะครับลองนำเอาไอ้เจ้า หลอดไฟโคมเนี้ยโคมไฟโคมนี้ที่ลุงสันจะไปติดตั้งเป็นไฟ LED ที่ลุงสันมา modify นะครับมานำเอาเจ้าหลอดไฟ ของ หลอดไฟที่เป็น หลอดยาวหลอดยาวๆเนี่ยหลอดยาวแบบนี้ครับ เนี่ยครับหลอดยาวที่เราเห็นนี่แหละนะครับนำเอามาถอดออกแกะออกแล้วมาตัดเป็นเส้นให้ได้12โวลต์12โวลต์นะครับไอ้หลอดไฟที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นหลอดไฟที่เสียแล้วนะครับลุงสันก็เก็บมานะครับเอาไส้ในอย่างเดียวแล้วก็มาตัดเป็นไฟ12โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากระแส การจ่ายโหลดเนี่ยนะครับการจ่ายโหลดนี่จะเสถียรไหมถ้าเสถียรนะครับลุงสันคิดว่าถ้าเสถียรไฟตรงนี้น่าจะสว่างมากนะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน มานะครับ <coughs> มาลองจ่ายโหลดกันดู อย่าต่อขั้วผิดนะครับ ถ้าต่อขั้วผิดนี่ อาจจะทำให้วงจรของ power charger นี่เสีย ที่ลุงสันมาทำคลิปนี้ก็คือนะครับ จะมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆ คือไม่ได้แนะนำนะครับ มาเป็นแนวทางกันดูว่าไอ้เจ้า power supply ที่ลุงสัน modify ขึ้นมาที่ลุงสัน ลองทำให้เป็น power supply ที่ปรับค่าได้เนี่ยมากระตุ้นแบตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบตรุ่นนี้หรือจะเป็นแบต ตะกั่วกรดนะครับ ที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ก็สามารถใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ การจ่ายโหลดของเจ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับไม่ได้ชาร์จแล้วนะครับ จะจ่ายโหลดจากแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ลองดูกัน นะครับ สว่างนะครับ สว่างเดี๋ยวลุงสันจะลองปิดไฟดู นี่ครับ สว่างนะครับ ก็ถือว่าสว่างเลยนะครับ สว่างเลยแบตเตอรี่ ลิเธียม ไอออนนะครับ ที่ลุงสันนำมา อนุกรมกันนะครับอนุกรม แบบที่ได้มาก็โอเคนะครับ ตอนนี้จ่ายเป็นโหลด นะครับ ก็ลุงสันจะนำเอาไว้เจ้าชุดนี้นะครับ charger แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็หลอดไฟนำไปติดไว้ข้างบ้านนะครับ โดยการที่จะจ่ายกระแสไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ2แผงที่ลุงสันเคยได้ซื้อมานะครับลุงสันจะนำมาเอาเจ้าแผงนั้นมาอนุกรมกันลุงสันมี2แผงนะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ปิดไฟนะครับ เดี๋ยวปิดไฟแล้วไฟจะดับนะครับนะไฟก็จะดับลงไป ตรงนี้ก็มาตั้งเวลาตอนเวลากลางคืนนะครับในคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือลุงสัน <coughs> มาแนะแนวทางวิธีการนะครับนำเอาเจ้า power supply เนี่ยมาทำการกระตุ้นแบต ก่อนที่จะนำเอามาชาร์จนะครับ <coughs> ก่อนที่จะนำเอามาชาร์จจริงๆแล้วแบตเตอรี่ก้อนนี้ไม่มีไฟเลยแต่ลุงสันนำเอา power เจ้า supply ของ คอมนะครับมาทำการกระตุ้นก่อนที่จะนำมาชาร์จนะครับ กระแสก็อยู่ที่ 13.6 13.7 อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราได้รับกระแส การชาร์จที่เต็มที่นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้วลุงสันไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะมาแนะแนวทางพี่เพื่อน ประมาณนี้นะครับ ลุงสันก็ต้องขอนะครับขอบคุณพี่เพื่อนที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็ต้องขอจากลากันมาด้วยคำว่า สวัสดีนะครับ พบและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีนะครับ